สรุปผลมวยโลกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มาเริ่มกันด้วยคู่แรกเป็นการชกนอกรอบพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ระหว่างเทียนชินนาซูกาวะนักชกเจ้าถิ่น พบกับโจนาธานโรดริเกสนักชกชาวสหรัฐอเมริกา ผลการชกปรากฏว่าเทียนชินนาซูกาวะเอาชนะนอกนักชกอเมริกันไปได้ในยกที่สาม มาต่อกันด้วยการชิงแชมป์ว่างรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ ระหว่างแอนโทนี โอลาสคัวการองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวสหรัฐอเมริกา พบกับลิคุคาโนะรองแชมป์โลกอันดับสองชาวญี่ปุ่น ผลการชกเป็นโอลาสคัวกาที่เอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่สามคว้าเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ มาครอง และมาต่อกันด้วยคู่เอกของรายการเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างจุนโตนาคาตานิแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ขึ้นป้องกันตำแหน่งไฟต์บังคับกับวินเซนต์เอสโตบาริโอ รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์ โดยเกมการชกจบลงอย่างรวดเร็ว เป็นนาคาตานิทิ่มซ้ายตรงเข้าลิ้นปี่ ส่งผู้ท้าชิงลงไปกองให้กรรมการนับสิบ จุนโตนาคาตานิป้องกันแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ไว้ได้สำเร็จ